อัปเดตผลการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาและ Bike for All สนามสองที่จังหวัดชัยนาทเปิดฉากชิงชัยวันแรกอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ การแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเข้าสู่สนามที่สองของปีนี้แล้วนะคะจัดกันที่จังหวัดชัยนาท เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับเกียรติจากนายขจรศรีชวโนไทยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะซึ่งจัดกันที่บริเวณสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ เขาขยายจากนั้นปล่อยตัวนักกีฬานะคะ สำหรับผลการแข่งขันรุ่นที่น่าสนใจประชาชนชายระยะทาง ห้าสิบสอง กิโลเมตรแชมป์สนามนี้ตกเป็นของภูดลโคตรพรมทีมราชนาวีฮีโร่ไบค์แอนด์คอร์นิวทริชั่นทำเวลาได้ หนึ่งชั่วโมง สิบเก้า นาที ศูนย์สอง วินาทีตามมาด้วยมนตรีธีรทีพของทีม แอล ซี ซี สถิติเวลา หนึ่งชั่วโมง สิบเก้า นาที ยี่สิบเอ็ด วินาทีและอันดับที่สามจักรพัฒน์วรศิริทีมเซียวลิมยี่เวลา หนึ่งนาที สิบเก้า หนึ่งชั่วโมง สิบเก้า นาที ยี่สิบสี่ วินาทีค่ะ ขณะที่รุ่นอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีชายระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตรอันดับหนึ่งตกเป็นของเด็กชายรัชพลดวงวิเชียรของทีมพราม ก็ทำเวลาได้ สามสิบสี่จุดสี่แปด นาทีนะคะอันดับที่สองค่ะเด็กชายพัชระหอมประภัยซึ่งเป็นอีกหนึ่งนักปั่นของทีมพรามสิบเก้านะคะทำเวลาได้ สามสิบสี่จุดห้าหนึ่ง นาทีและอันดับสามเด็กชายณทีพงศ์ศรีไพบูลย์ของทีม ที ยู บี สิบสาม Cycling ค่ะ สำหรับการแข่งขันปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourist Bike for All วันพรุ่งนี้จะได้รับเกียรติจากนายณทีมนตรีวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันที่สนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ เขาขยายค่ะเริ่มในพิธีตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปจากนั้นจะเริ่มปล่อยตัวนักกีฬาในเวลา แปดนาฬิกา